เฮ้ยขึ้นลูกนี้มาแล้วร้อยแก้ว โอ้โห ป้าว่านะคนที่ควรจะมีชูชีพ คือป้าเว้ยโอ้ย โอ้ย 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 เฮ้ย
แล้วติ๊กจะไปไหน
ไปเอาชูชีพละไม่ไหวพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกอ่ะเขามีครูกับมีบอร์ดติ๊กได้แม่งตัวเดียวเลยลอยอย่างเงี้ยโอ้ยน้ำตีโอ้โหตายแล้วแกเป็นอะไรแล้วเนี่ย
ไข่ดาวกับไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกแดงแจ๊ดเลยจ้า
ไข่ดาวไส้กรอกแล้วอย่างงี้ไม่ต้องมีขนมปังด้วยป่ะเนี่ย
หนูจะให้มัน
พี่แพรวสอนดีกว่ามั้งเนี่ยอันนี้เนี่ยไฟลุกเลย
ใช่ค่ะของป๊าป๊าก็
กลายเป็น
ก็ มาไม่
อ้าวทำไมไหม้แล้ว
ก็มันติดขึ้นมา สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเลยก็จะพาไปที่ไหนคะ
ไม่บอก
อ้าว
เออติ๊กไม่บอก
แต่รถมารับแล้วขึ้นรถไปก่อน
ใช่ ติ๊กเซอร์ไพรส์ร้อยแก้ว
เขาบอกว่าจะพาไปเล่น surf
แม่น่ะพอจะรู้นะแต่ว่าแม่จำชื่อไม่ได้ไปขึ้นรถที่เราจะไปเขาชื่ออะไรนะคะ
ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้ว
อ้าวร้อยแก้วคนขับรถก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเหมือนกันร้อยแก้ว
ผม ผมรู้อยู่
อ่าแล้วเราจะไปไหนกันคะ
ติ๊กเมื่อกี้เราถามน้องคนขับว่าเราจะไปไหนกันน้องคนขับตอบบอก
ไม่รู้
ไม่รู้
อ้าวไม่มีใครรู้หรอกมีติ๊กรู้คนเดียว
ไม่ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ไปถูกใช่ไหมคะ
มันอยู่ข้างโคโคนัทบีชนะครับ
อ๋อ
ไปถูกแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ซึ่งเรา
มันเป็นอ่าแคมปิ้งของ surf เด็กใช่ไหมครับ
ใช
นั่นแห่ละ
ใช่แคมปิ้งของ surf เด็ก
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอยู่ที่ไหนแล้วแต่รู้สึกว่ามันมือสั่นมากเลย
อ้าวอย่างงี้เธอดูเธอดู
แต่หนูเห็นทะเลแล้ว
เธอดูข้างบนเห็นต้นไม้ไหม
เห็น
ไหนเห็นทะเลไหน
อ่า
ก็ช่องมะพร้าวไป
นู่นไปเอาช่องเขาไป
แล้วเห็นถนนอย่างนี้ยัง
เห็นแล้ว
คิดได้ยังว่าคือที่ไหน
ทะเล
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะมาทำอะไรกัน
เล่น surf
ใช่คราวที่แล้วพี่ร้อยแก้วเคยมาเล่นที่
อ่า
Memory Beach
beach
มันจะเข้าแบบนี้จำได้ไหมแต่ทางนี้ดีกว่าหน่อยหนึ่ง
เพราะว่า
เพราะว่ามันมันลาดยางมาก่อน
ถนนดีกว่า
ทะเลอยู่ข้างหน้า
เออ
อ้าว
อ้าว
เขาบอกว่าปิดไปแล้ว
ทางนี้ อ่าแล้วค่ะ
เอาแล้วครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
น้องคนขับเปิดแผนที่ใหม่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
จน แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าตรงนี้มันคือทะเล
เมื่อก่อนมาเล่นตรงนี้ครับ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่
แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วเอาแล้วเราเล่นเองลงเองแล้ว
หลงทางค่ะหลงทาง
คุณแนนครับพอดีน้องคนขับรถเข้ามาเขาบอกว่ามันอยู่เดิมมันอยู่แถวโคโคนัทบีชถูกต้องไหมฮะที่นี้เนี่ยคงจะผิดพลาดกันทางเทคนิคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่
เอ่อมีใครมีเรื่องหอไหมเนี่ย
Memory Beach และป้าจะบอกให้คำหนึ่งว่า
ไม่ใช่เราก็จะไปที่ที่
Seapiens Camp นั่นแหละ
นั่นแหละแต่เขาอยู่ข้างๆ Memory Beach
Memory Beach ซึ่ง Seapiens Camp เนี่ยความจริงจะไปพูดที่นู่นแต่ไหนๆก็พูดมาละมันคือที่หัดเล่นเซิร์ฟสเก็ตของเด็ก
เซิร์ฟสเก็ต
surf สเก็ตอะไร
เฮ้ย surfboard
เซิร์ฟบอร์ด
ของเด็ก
ทางมาขู่ขามากเลยเขาจะพาเราไปไหนกันแน่เนี่ย
ร้อยแก้วร้อยแก้วไม่รู้เหรอก็ก่อนจะไปเล่น surf เนี่ยก่อนจะไปโต้คลื่นนะเราต้องเมารถก่อนแล้วก็ไปจะได้ไม่เมาคลื่น
คือ คือ ความจริงเราต้องมองคลื่นนะแต่อันนี้ต้องมองรถ
เนี่ยดูดิโยกโยกมันไหมล่ะ
เอารถ
เออเอ้ยแต่เดี๋ยวข้างหน้าดีขึ้นแล้วโอกาสหน้ากำลังดีขึ้นแล้ว
เลยแก้วว่าที่นี่น่าจะมาถูกแล้วนะคะ เพราะว่ามี surfboard วางอยู่เพียบเลย ไป
ใช่ไหมป๊า
ใช่ใช่ไหม สิ่งแรกที่เราจะทำนะคะ คือการเรียนเล่น surfboard ค่ะ
อ่าเรียนเลยโอ้ยมีห้องเรียนด้วย
อ๋อ แล้วแค่ป้าแอบ
ป๊าป๊าเข้าห้องเรียน
ป้าแอบรู้จักมาพี่เขาชื่อพี่เดน่า เขาจะสอนทฤษฎีของหนูซึ่งเราไม่อยากเรียนเลยทฤษฎี เราอยากจะปฏิบัติกันเลยทีเดียว แต่เรามีการ์ตูนให้ดูก็อะไรแค่ดูไปก่อน
ตอนนี้ร้อยแก้วกำลังเรียนอยู่นะคะ
แล้ววันนี้คลื่นยังเกิดจากพระเจ้าไหม ไม่แล้วคลื่นเกิดจาก ลม อ่าถูกต้องค่ะลมใช่ไหมคะ งั้นช่วยอธิบาย
ทฤษฎีเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปปฏิบัติกันเลย
โอเคพร้อมไหมคะ ตอนนี้เราก็มาเรียนกับบอร์ดกันแล้วนะคะจริงๆเราต้องต้องมีสมาธิในการเรียนนะคะ ทางที่แม่รู้ว่าร้อยแก้วไม่อยากลงน้ำแล้วแต่ก็ต้องตั้งใจเรียนทฤษฎีและปฏิบัติตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ปลอดภัย
โอ้ อันนี้ครูชื่ออะไรครับ ชื่อแมนโอเคแมนไหม แมนนะโอเคแล้วบอกลูกผมโคตรเก่งเลยนะจะคุยไปไหนมาแล้ว ตอนนี้เราเดินออกมาจากฝั่งอ่ะประมาณราวๆสักสิบยี่สิบสามสิบเมตรได้นะแต่น้ำยังอยู่แค่นี้เองนี่คือเสน่ห์ของ memory จริงๆให้ลูกผมเกาะไปเองเลยไหมช่วยช่วยพี่เขาด้วยดิ ขึ้นบอร์ดเลยกดไว้ด้วยนะระวังบอร์ดตีหน้าตัวเองล่ะถอยหลังมาหน่อย โอ้โหลอยกันกระดาษนั้นเลยโอ้โหป้าชอบจริงๆเลย
บ้านนี่ลึกเท่าไหร่แล้ว
ก็แค่นี้เองเนี่ยเมตรกว่าๆเนี่ยครูอ่ะเขาเหนื่อยมากรู้ป่ะที่จะต้องพาเราเข้าเข้าเฮ้ยขึ้นลูกนี้มาแล้วเลยแก้ว โอ้โห วันหนึ่งครูกินน้ำบ้าง วันหนึ่งครูกินน้ำบ้างไหมเนี่ย กินน้ำทะเลเป็นอาชีพเลยนะ โอ้โหเราออกมาไกลพอสมควรนะครับเนี่ย ป้าว่านะคนที่ควรจะมีชูชีพ คือป้าเว้ย เนี่ยเห็นไหมก็มีใครมาเรียนตั้งเยอะแยะ โอ้โห โอ้ยจะได้ออกไหมเนี่ยขึ้นกระโตเข้ามาใหญ่เลยเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ป้าป้าไม่ดีเลยเดี๋ยวป้าเอาชูชีพดีกว่าจะได้ลอยได้
ตอนนี้ร้อยแก้วเริ่มลงทะเลแล้วนะคะ
แม่คะ ตรงนั้นอ่ะคลื่นแรงมากแบบอู้
ใช่แม่เห็นร้อยแก้วลอยเลยอ่ะ
นี่เวฟเลยอ่ะแม่
เป็นเวฟเลยใช่ไหมแล้วติ๊กจะไปไหน
ไปเอาชูชีพละไม่ไหวพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกอ่ะเขามีครูกับมีบอร์ดติ๊กได้แม่งตัวเดียวเลยลอยอย่างเงี้ยโอ้ยน้ำตีโอ้โห
เพราะว่าป๊าป๊าเขาเอา GoPro ไปถ่ายร้อยแก้วไงแล้วพอที่ตอนที่คลื่นมันขึ้นสูงอะค่ะมันสูงท่วมมือป๊าป๊าเลยป๊าป๊าเขาก็เลยจะไปเอาใส่เสื้อชูชีพเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้ลอยแล้วก็ยกกล้องขึ้นมาสูงพอที่จะถ่ายร้อยแก้วได้ทางนี้ <laughs> ลูกอยู่ทางนี้ ลูกลงไปก่อนแล้ว
เออรีบไปเอาชูชีพมานะบอกเลยครับว่าทะเลเนี่ยถ้าเรารู้จักมันนะก็อย่าไปประมาทกับมันแต่ตอนนี้ลูกเราอ่ะอยู่กับกระดานโต้คลื่นซึ่งมันลอยตัวแล้วก็มีครูเราเลยไม่ค่อยกลัวและที่เรามาเล่น
ไป
surf วันนี้อยู่ที่นี่นะครับก็คือ Memory Beach และกิจกรรมที่เรามาเรามาทำกับ Seapiens Camp นะครับเป็นแคมป์สำหรับ
ซึ่ง เด็กโดยเฉพาะ
แล้วผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็ตามไปถ่ายรูป
นี่ค่ะไลเกอร์ก็เล่น surf เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไลเกอร์ก็จะมาทำ surf จิ๋ว
แต่ paint ลายเองใช่ไหม
ใช่ไลเกอร์จะ paint
มาเริ่มกันเลย
อันนี้คือ longboard ที่ไลเกอร์จะ paint ค่ะ
โอเค
ไลเกอร์จะเริ่มทำแล้วนะคะ
ลายอะไรคะ
ไข่ดาว ไข่ดาวอาหารเช้า
ตายแล้วแกเป็นอะไรแล้วเนี่ย
ไข่ดาวกับไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกแดงแจ๊ดเลยจ้า
ไข่ดาวไส้กรอกแล้วอย่างนี้ไม่ต้องมีขนมปังด้วยป่ะเนี่ย
เดี๋ยวมีน้ำกับของ
มีน้ำเหรอก็ดูนี่ดิของเขาออกแบบมานี่
ก็ของเขา
อันนี้
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด
ก็ใครว่ามันมีล่ะมันไม่มี
ไข่ดาวแล้วไส้กรอกแล้วต่อไปเป็นขนมปังค่ะ ขนมปังจะเละไม่เละ
อ้าวกลัวหก
อ่าโอเค
โอเคอ่ะแล้วก็เอามือถูเหรอครับ
อ่าใช้มือลูบให้ทั่วเลยค่ะให้มันเปียก
โอเคโอเค
ไข่ดาวหนู
เฮ้ย ดูสวยเลย
หนูสวยอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงบอร์ดไม่ใช่หนู
ไม่ใช่ไปถึงว่าหนูทำสวยอยู่แล้ว
อ๋อเหรอโอ้ตายแล้ว
อ่าตรงนี้ได้นะ
คืออันนี้ห้ามโดนตัวเพราะว่าโดนตัวแล้วอาบน้ำไม่ออก
ใช่
ใช่มันจะเหนียว
ใช้เวลานานค่ะ
นานค่ะ
เป็นนาที
น่าจะอาบสองวัน
อันนี้วางไว้ทำไมครับเนี่ย
วางให้มันแข็งแรงค่ะ
เอ
เป็นผ้าใยแก้ว
อ
อ๋อเดี๋ยวป้าบังลมให้ก่อนฮะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ผัด
ผ้าใยแก้ว
ดึงผ้าไปฝั่งนู้นนิดนึง
มันเกิน
อ่า
นี่ค่ะตัวนะคะ
อ๋อมันยืดได้หดได้
ค่ะเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้กัน เพราะว่า ผ้ามันไม่เท่ากันโอเคแล้วทีเนี้ยหนูก็ลูบให้ฟองอากาศเนี่ยมันออกหมดเลย
โอ้มันยากตรงนี้แหละลูกเอ้ยนั่นไงเต็มเลยเป็นก้อนเลยดันมาทางนี้ดิ
ถ้ามันฝืดอะค่ะใส่อันนี้อีกเลย
ใส่น้ำยาเพิ่ม
ใส่น้ำยาเพิ่มเลย
อืม
ป้าใส่
ทำเถอะทำเถอะทำเถอะป้าทำให้มา งานฝีมือบอกสิ
อืมอืม
เอองานฝีมือบอก
อืม
คือเขาจะเอาแค่นี่ออกไปนะไอฟองอากาศออกนะ
ข้างๆด้วย
เฮ้ยเนี่ยดึงมาเลยเห็นไหม เลือดออกให้หมด
รูดไม่
งานฝีมือมันอยู่ที่ความปราณีตอย่าใจร้อน จะจะเด้งเข้าหน้าป้าแล้ว
นี่ก็คือผลงานนะคะ surf จิ๋วของร้อยแก้วนะคะ สวยไหมน่ารักไหม ร้อยแก้วตั้งใจ
ขั้นตอนนี้ต่อไปคือทำอะไรไม่ได้นอกจากรอนะครับก็รอให้แห้งแล้วก็
รอเพราะว่าเราเคลือบแล้ว
เคลือบแล้วอ่ะถ้างั้นร้อยแก้วอยากจะไปทำอะไรต่อ
ปิ้งมาร์ชเมลโล่
เอาแค่นั้นเอานี่ไปวางไว้ก่อนอย่าให้หล่นนะ
กิจกรรมต่อไปค่ะคือปิ้งมาร์ชเมลโล่
ไหนมาร์ชเมลโล่อยู่ไหน
อยู่ในถ้วย
เสียบไม้ก่อน
โอ้โห มีความสุขกับการได้จุดไฟนะ
พี่เขาจุดให้
พี่แพรจุดไปแล้ว แต่เดี๋ยวมันจะดับเดี๋ยวหนูค่อยช่วยพี่แพรจุดอีกรอบนึงนะ
ได้เลยครับ
โอเคเอาอันเดียวก่อน
อ้าวอันแรกไป
อันนี้เลยก็ได้
อ้าวไม่
ไม่แล้ว
โถ่เอ้ยเธอไปโดนไฟมันขนาดนั้น
อ้าวไม่รู้
เอางี้วันหลังจะบอกปิ้งมาร์ชเมลโล่มันก็ปิ้งอยู่มานี้แต่อย่าไปโดนนี่นะมันร้อน
งั้นเอาอันใหม่มา
เอาอันใหม่มา
อ่ะเนี่ยค่ะมันจะพองสีน้ำตาลแบบนี้เหมือนที่ป๊าป๊าทำ
เอ อ
ค่ะต้องแบบใจเย็นๆอันนั้นพังแล้วใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้พังแล้วพังแล้วเราก็แหย่เข้าไป อยากจะรู้ว่าไหม้เป็นยังไง
จะพองตัวค่ะ
ไม่เขาบอกว่าถ้าไม่แบบนี้ให้ดึงออกมาแล้วมันจะยืด
เหรอเหรอ
เห็นที่เขาทำ
แต่แกไม่ได้ให้จ่อไฟขนาดนั้นนะ
หนูจะให้มัน
พี่แพรสอนดีกว่ามั้งเนี่ยอันนี้เนี่ยไฟลุกเลย
ใช่ค่ะ
ของป๊าป๊าก็
กลายเป็น
ว้าย
มาไม่
อ้าวทำไมไหม้แล้ว
ก็มันปีนขึ้นมา
เฮ้ยเราจะปิ้งได้ไหมเนี่ยเธอ
มาพี่แพรปิ้งให้หนึ่งอัน
อ่ะลองดู ลองให้พี่แพรปิ้งให้ดู
อ่ะ
โอ้ เนี่ยเราทำให้ดูเป็นอุทาหรณ์ว่าการปิ้งไม่เป็นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคือมันจะกลิ้งไม่ได้แต่ร้อยแก้วอยากจะรู้กันทดลองทำวิทยาศาสตร์ร้อยแก้วก็แหย่เข้าไปข้างใน
เอ๊ะ
เป็นไง
ไม่
เธอไม่ได้กินตรงมันไหม้นี่นี่เดี๋ยวดู
งั้นหนูกินมันได้
อ่าได้ไหมครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
เนี่ยตรงนี้มันเหมือนมันเหมือนเป็นป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นได้ลองบ้างดิ
อย่านะติ๊ก
กรอบนอกนุ่มในนี่
ได้แค่นี้อ่ามันต้องนวลๆอย่างนี้
ใช่มันจะแบบนี้
อ้าวโห นี่ดู
มันก็จะกรอบๆ
มันไม่มีอะไรเลยข้างในอ่าแล้วแก้วข้างในยังเป็นอย่างนี้อยู่ยังยืดได้อยู่
เป็นอย่างนี้ ไปกินได้กินตรงกลางกินตรงกลาง
กินตรงกลาง
กินตรงกลาง
หืมอันใหม่ไหมโอ้โหติดเลยติดเลยโอ้ย
แม่มาร์ชเมลโล่จะหมดแล้ว
พังแล้ว
อะไร
ไหม้หมดเลย
ป๊าป๊านี่ซนมากเลย
เออ
โอ้โหเฮ้ย
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวตายแล้วตายแล้วอย่าให้มันติดมือนะมันเอาไม่ออกเลยเลยแก้ว
ป๊าป๊าซนน่ะ
และนี่คือกิจกรรมสนุกๆครับที่วันนี้เราพาร้อยแก้วมาทำที่ Seapiens Camp นะครับ Seapiens Camp มีอะไรมีสอนเด็กทำ surfboard อันจิ๋วสอนเด็กเล่น surfboard ที่ทะเล แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ไฟลุกขนาดนี้คือการปิ้งมาร์ชเมลโล่แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยคือมีเวลาให้เขาเนี่ย
จริงๆเลย
สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถที่จะให้เด็กทำกิจกรรมที่นี่ได้
เมนี่ด้วยนะไปศึกษาชีวิตสัตว์ทะเลอ่ะ
อ่ามีแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเลยแคมป์ไปได้ก่อน
เพราะว่าเวลาเราไม่พอ
เพราะเวลาเราไม่พอถ้าเกิดว่าใครมีเวลาพอแล้วก็มาเที่ยวที่พังงา
เขาหลัก
ควรจะมาที่นี่
ควรจะพาลูกๆมาที่ Seapiens Camp นี่แหละ
ใช่แล้วก็จะมาเจอคุณแพรคุณเดน่านี่น่ารักมากผมมีเวลาให้เท่าไหร่ดีครับสามชั่วโมงอยู่พอไหมที่นี่
ได้ค่ะ
พอเหรอสามชั่วโมงพออ๋อเขาบอกแต่ลูกเราอยู่เกินสามชั่วโมงแล้ว
ใช่เด็กๆสนุกมาก
ไปแค่สนุกไหมลูก <laughs> นี่อะขนาดสนุกนะ ปิ้งไหม้ไปเท่าไหร่ไม่รู้ได้กินอยู่แค่อันเดียวนะ แต่ที่เหลือคือปิ้งไหม้ใช่ไหมร้อยแก้ว ชอบไหม
สนุกมากเลยค่ะที่ Seapiens Camp นะคะ และถ้าใครมาพังงานะคะแล้วแก้วย้ำเลยนะว่าให้มาที่ Seapiens Camp สนุกมากๆเลยค่ะ และก็รับประกันย้ำเลยนะ มาด้วยนะคะ Seapiens Camp และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดระฆังให้และแก้วด้วยนะคะไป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  ไป บาย